สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต
จากโพสต์ล่าสุดใน ไอ จี Story น้องได้ซ้อมเสียง วอร์มเสียงร้องเพลงเป็นเพลงสากล เสียงสูง เพราะมากครับทุกคน กับอีกหนึ่งคลิปใน ไอ จี แม่เดือน
ซึ่งโพสต์ไว้ว่าเหนื่อยกายและเหนื่อยใจ แต่แอดมินเข้าไปรับชมมาแล้วครับทุกคน เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานของน้องไรอันแม่เดือนและทีมงานที่น่ารักอบอุ่น พร้อมเสียงคำบรรยายที่ให้กำลังใจ พร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
ไม่มีงานไหนหรอกนะที่ทำแล้วมันไม่เหนื่อยอ่ะ บางงานอ่ะทำให้เราเหนื่อยกาย แต่บางงานอ่ะกลับทำให้เราเหนื่อยใจ แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนจงจำไว้นะ ว่าไม่มีใครวิ่งเอาเงินมาให้เราง่ายๆ เราจึงต้องเอาเหงื่อ เอาแรง เอาความรู้สึกแลกมันมา ความจนจะสอนให้เรารู้ว่า เราต้องอดทน อดกลั้น เก็บความรู้สึก แล้วก็ยิ้มรับกับปัญหา มีคำคำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ถ้าอยากส
I don't need no light to see you shine. It's your good enough. Ooh, you slow down time. It's your good enough. Ooh.
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย